สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์คงอมร เหมรัตน์รักษ์ อาจารย์ประจำวิชาพัฒนาการวรรณกรรมไทย สวัสดีเพื่อนๆนิสิตทุกคน ตลอดจนผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้นะคะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ สิงห์ศก วันนี้จะมานำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่องโพไซดอน ค่ะสำหรับนิทานเรื่องโพไซดอนนะคะ ดิฉันก็ได้นำเอาข้อมูลอนุภาพมาจากสถานที่สำคัญของชุมชนบ้านโพไซค่ะ นั่นก็คือศาลปู่ตาใต้ต้นโพค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนศาลหลักบ้านประจำหมู่บ้าน ที่คอยดูแลคุ้มครองชาวบ้านให้พ้นจากภัยพิบัติ ให้อยู่สุขสบาย ตลอดจนเป็นที่พึ่งส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้กับคนในชุมชนค่ะ หลังจากที่ได้ทราบความเป็นมาของนิทานเรื่องโพไซดอนกันไปแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อ บ้านโพไซ ตั้งอยู่ดอนหรือบนพื้นที่สูง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านจึงมีอาชีพทำไร่ทำนา ทุกคนต่างอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างมีความสงบสุขตลอดมา เมื่อถึงฤดูฝนปีนี้มีฝนตกหนัก ผู้ใหญ่บ้านมงคลและชาวบ้านกลัวว่าน้ำจะท่วมหมู่บ้านโพไซเหมือนกับหมู่บ้านอื่นๆ จึงพากันไปขอพรณศาลปู่ตาที่อยู่ใต้ต้นโพว่า ขอให้คอยดูแลคุ้มครองชาวบ้านและหมู่บ้านโพไซไม่ให้เกิดน้ำท่วม และทุกคนจะคอยรักษาผืนป่าและผืนดินของหมู่บ้านให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป เมื่อหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ระดับน้ำที่เอ่อล้นท่วมหมู่บ้านอื่นๆ ก็ได้ลดลงจนหมดแล้ว ชาวบ้านต่างเสียขวัญและกำลังใจจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ ชาวบ้านจึงได้พากันคิดหาแนวทางเพื่อป้องกันน้ำท่วมในครั้งต่อไป ส่วนชาวบ้านโพไซจากที่เคยช่วยกันรักษาผืนป่าและผืนดินของหมู่บ้านเอาไว้ให้อุดมสมบูรณ์นั้น ตอนนี้แทบจะหายไปหมดสิ้นแล้ว เพราะชาวบ้านเริ่มตัดต้นไม้และทำลายป่ากันมากขึ้น เพื่อทำเป็นพื้นที่อาศัยและพื้นที่ทำกิน เมื่อถึงฤดูฝนอีกครั้ง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่หมู่บ้านอื่นๆ ก็พากันรีบเก็บของและขนย้ายขึ้นไว้ในพื้นที่ปลอดภัย ต่างจากชาวบ้านโพไซที่ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนที่เคยผ่านมา เพราะมั่นใจว่าหมู่บ้านโพไซน้ำจะไม่ท่วมแน่นอน จนในที่สุดฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้หมู่บ้านโพไซตอนนี้เกิดน้ำท่วม ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันตกใจและรู้สึกกลัวมาก เพราะไม่เคยคิดว่าหมู่บ้านโพไซจะเกิดน้ำท่วม พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ เกือบ2 สัปดาห์กว่าที่สภาพหมู่บ้านจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ชาวบ้านต่างเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผู้ใหญ่บ้านมงคลจึงได้เรียกชาวบ้านมาประชุม เพื่อหาแนวทางป้องกันน้ำท่วมครั้งต่อไป เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ทำให้ทุกคนคิดได้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อธรรมชาติ และยังทำผิดต่อคำมั่นสัญญาที่พูดไว้กับศาลปู่ตาใต้ต้นโพ ทุกคนจึงได้ไปกราบไหว้ขอขมาลาโทษ และหันมารักษาผืนป่าและผืนดินเอาไว้คงเดิม เมื่อเวลาผ่านไป1 ปี จนถึงฤดูฝนที่มีฝนตกหนักอีกครั้ง หมู่บ้านโพไซก็ยังไร้วี่แววที่จะเกิดน้ำท่วม ชาวบ้านต่างดีใจ และก็ยังทำตามคำมั่นสัญญาที่พูดไว้ที่ศาลปู่ตาใต้ต้นโพในวันนั้นสืบไป สำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่าจงดำเนินชีวิตให้อยู่บนความไม่ประมาท เมื่อจะคิดหรือจะทำสิ่งใด ก็ควรคำนึงถึงเหตุผลที่จะตามมาทุกเมื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับพุทธสุภาษิตที่ว่า อัปปมาทรตาหูถะ แปลว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาท สำหรับการนำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่องโพไซดอนก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ดิฉันธิดารัตน์ สิงห์ศกก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ